พระครูขันตยาภิราม หรือหลวงพ่อวงษ์วังสปาโล ท่านเป็นพระเถราจารย์ ผู้เก่งกล้าในพุทธาคม ทรงวิทยาคุณเข้มขลัง หากกล่าวถึงหลวงพ่อวงษ์วัดปริวาสจะต้องนึกถึงเสือ เพราะหลวงพ่อท่านโด่งดังในเรื่องของการปลุกเสกเสือ เล่ากันว่าเวลาท่านปลุกเสกเสือนั้น ท่านเสกจนเสือกระโดดได้ ตามประวัติท่านถือกำเนิดเมื่อวันเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ที่บ้านบางโพงพาง อำเภอบ้านทวาย ซึ่งก็คือยานนาวาในปัจจุบัน จังหวัดกรุงเทพมหานคร โยมบิดาชื่อนายเลียบ โยมมารดาชื่อนางจัน นามสกุลเจริญกุล มีพี่น้องร่วมกันแปดคน ท่านเป็นคนที่ห้า ในวัยเยาว์ บิดาได้พาท่านไปฝากเรียนหนังสือกับพระที่วัดปริวาส สอบไล่ได้เทียบชั้นระดับประถมศึกษาสี่ ซึ่งก็สูงที่สุดในสมัยนั้น พออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี ก็ถูกเกณฑ์เป็นทหารเรือที่กรมสรรพาวุธบางนา และเมื่อปลดประจำการอายุ ยี่สิบสาม ปี ได้อุปสมบทที่วัดปริวาส เมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด โดยมีพระครูวินยานุบุรณาจารย์ หรือหลวงพ่อเชย วัดโปรดเกศเชษฐาราม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระปลัดไม้วัดปริวาส เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการน้อยวัดด่าน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้ฉายาว่าวังสปาโล หลวงพ่อวงษ์ท่านชอบเป็นพระนักปฏิบัติ ศึกษาหาความรู้ตลอดเวลา โดยได้ศึกษาที่วัดทองธรรมชาติ วัดสามปลื้ม และวัดมหาธาตุ จนได้นักธรรมชั้นตรี ชำนาญทางด้านบาลีแบบมูลกัญจาย และภาษาขอมบาลี ขอมไทย แต่ไม่ได้เข้าสอบต่อเนื่องจากพระประหลัดไม้เจ้าอาวาสวัดปริวาส มรณภาพลงเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ทำให้หลวงพ่อได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาส และได้เป็นพระอุปัชฌาย์ในเวลาต่อมา หลวงพ่อวงษ์ท่านได้รับการถ่ายทอดวิชาปรุงยาสมุนไพร และสูนฝีด้วยปูนกินหมาก รวมทั้งการจับยามสามตาจากพระประหลัดไม้ ซึ่งมีผู้ป่วยและลูกศิษย์มารับการรักษาอยู่เสมอ นอกจากนี้ท่านยังเรียนรู้วิชาการเล่นแร่แปรธาตุ การต้มปรอท การรักษาโรค การเขียนผงลบผง โดยเฉพาะผงณปัทมัง และผงอิทธิเจ การอาบน้ำมนต์ และการวิปัสสนากรรมฐาน จากปูเนียนสังคเนตร ฆราวาสแห่งอาสรมบางวัว และได้ศึกษาการวิปัสสนากรรมฐานจากหลวงพ่อพุ่ม วัดบางโคล่นอก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งพระบวชใหม่ในแถบบางโพงพางช่วงนั้น ถ้าจะออกเดินธุดงค์ ต้องมาขึ้นกรรมฐานกับหลวงพ่อพุ่ม ก่อนออกเดินธุดงค์ทุกครั้ง วัตถุมงคลยุคต้นหลวงพ่อวงษ์ เริ่มสร้างวัตถุมงคลประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยแปดสิบห้า เป็นพระพิมพ์สมเด็จเนื้อผง ท่านเขียนผงได้ตั้งแต่อายุไม่ถึง สามสิบ ปี ท่านเขียนผงณปัทมังและผงอิทธิเจ ซึ่งหลวงพ่อใช้เวลาเขียนลบผงทั้งสองอย่างกว่า สิบ ปี จนได้ผงพอสมควรแล้ว ท่านก็เริ่มทำพระผงพิมพ์สมเด็จ เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หลวงพ่อตำผงผสมผงพิมพ์พระ แต่ได้พระไม่มากเท่าไหร่ เพราะว่าท่านผสมผงหน้าปัทมังและผงอิทธิเจมาก จึงเปลืองผงมาก เนื้อพระก็มีมวลสารน้อยเพราะมีผงมาก และพระของท่านจะถูกน้ำไม่ได้จะละลายเป็นก้อน พระของท่านมีดินสอพองเป็นหลัก มีกล้วยเป็นตัวประสาน มีข้าวสุกตากแห้ง พระของท่านจึงมีกลิ่นหอม ถ้าเก็บรักษาไม่ดีจะมีแมลงกัดแทะ ทำให้พระของท่านเหลือมาจนถึงปัจจุบันนี้น้อยมาก พระพิมพ์สมเด็จของท่านเป็นพระที่มีเมตตาสูงมาก มักจะมีผู้ที่ชอบขูดขอบพระบ้าง เจาะด้านหลังบ้าง แช่น้ำบ้าง เพื่อนำผงของพระไปใช้ในทางเสน่ห์เรื่องผู้หญิง และใช้ได้ผลดี จนมีเรื่องมาถึงท่านหลวงพ่อต้องคอยแก้ไข จนท่านต้องเอ่ยปากแช่งผู้ที่นำผงไปใช้แล้ว ได้ผลแต่ไม่รับผิดชอบเลี้ยงดู ขอให้ชิบหาย ท่านจึงนำพระผงที่เหลือไปบรรจุในเจดีย์ วิชาการสร้างและปลุกเสกพยัคฆราช เสือหล่อโลหะของหลวงพ่อวงษ์ที่สร้างตั้งแต่รุ่นหนึ่งถึงรุ่นหก ประมาณช่วงพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของนักสะสมเครื่องรางของขลังในรูปแบบเสือ ทั้งแบบปั๊มโลหะและหล่อโบราณ ที่หลวงพ่อวงษ์ท่านได้สร้างไว้ พระเกจิอาจารย์ผู้มีความรู้ความสามารถ ในการสร้างและปลุกเสกเสือตามแบบที่ได้รับการถ่ายทอดจากหลวงปู่ปาน วัดบางเฮีย ซึ่งหลวงปู่ปานได้ศึกษาวิชาการสร้างเสือมาจากหลวงปู่แตงวัดอ่างศิลา จังหวัดชลบุรี พระเกจิอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงในด้านวิชาต่างๆมากมาย ในสมัยเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้ว สำหรับวิชาการสร้างเสือและปลุกเสกเสือนั้น หลวงพ่อวงษ์ได้รับการถ่ายทอดจากหลวงปู่ปานทางนิมิตเมื่อพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นระยะเวลาหลายปี จนกระทั่งสำเร็จวิชาการสร้างเสือ หลวงพ่อวงษ์จึงได้สร้างเสือครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหนึ่ง และทุกครั้งที่มีการสร้างเสือ หลวงปู่ปานจะมาร่วมพิธีด้วยการผ่านร่างประทับทรงจนถึงรุ่นหก ซึ่งเป็นรุ่นสุดท้ายในปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ในการสร้างและปลุกเสกเสือนั้น หลวงพ่อวงษ์จะนั่งปลุกเสกเสือจนกระทั่งเสือโลหะนั้นกระโดดได้เหมือนมีชีวิต จึงหยุดปลุกเสก บรรดาศิษย์ที่ศรัทธาในยุคนั้น เห็นท่านปลุกเสกเสือกระโดดได้เป็นเรื่องปกติ จึงศรัทธาเลื่อมใสมาก วาทะหลวงพ่อ ตอนกูปลุกเสกเสือรุ่นหนึ่งนั้น กูเพิ่งจบชั้นประถม แต่เสือรุ่นหกนั้น กูจบปริญญาแล้ว พวกมึงว่ารุ่นไหนจะดีกว่ากัน เมื่อพศ สองพันห้ ห้าร้อยสิบสี่ หลวงพ่อวงษ์ได้ถ่ายทอดวิชาการสร้างและปลุกเสกเสืออาคมขลังนี้ให้กับสามเณรรูปหนึ่ง ซึ่งต่อมาคือพระพิพิธพัฒนาธรหรือหลวงพ่อสมชาย เจ้าอาวาสวัดปริวาสรูปปัจจุบัน เป็นศิษย์เพียงรูปเดียวที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาการสร้างและปลุกเสกเสือต่อจากหลวงพ่อวง หลวงพ่อสมชายได้ทำพิธีปลูกเสือและสร้างเสือตามตำราที่สืบทอดจากพระเถราจารย์ยุคก่อนจนถึงปัจจุบัน โดยมีรูปแบบเสือที่เป็นเอกลักษณ์ของท่าน ทั้งเนื้อโลหะ เนื้อผง เนื้องา รวมทั้งเขี้ยวพยัคฆ์ โดยไม่สร้างทับรอยเลียนแบบพระเถราจารย์ ยึดหลักอักขระยันต์ของหัวใจพยัคฆ์ และในตำรับวิชาของวัดปริวาส หลวงพ่อวงษ์ท่านถึงแก่มรณภาพลงอย่างสงบ เมื่อวันที่สองสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สิริอายุรวมได้ เจ็ดสิบแปด ปี ห้าสิบห้า พรรษา จบลงไปแล้วนะครับกับหลวงพ่อวงษ์วัดปริวาส เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรื่องเล่าร้อยแปดของเรากันด้วยนะครับ วันนี้กระผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดี